ในแง่มุมของธรรมะ บาปของเมียน้อย ไม่ใช่เพียงความผิดที่ปรากฏในสายตาของสังคม แต่ยังเป็นการละเมิดต่อศีลธรรม และเป็นการก่ออกุศลกรรมอันลึกซึ้ง ในจิตใจของตนเองและผู้อื่น เมียน้อยคือคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่มีเจ้าของแล้ว เป็นการลุกล้ำจิตใจของบุคคลอื่น ทำลายความไว้ใจ ความมั่นคง และความสงบในครอบครัวของผู้อื่น การกระทำดังกล่าว จัดเป็นปาณาติบาตทางใจ คือการเบียดเบียนผู้อื่นด้วยความรัก โลภ ตัณหา และอวิชชา พุทธศาสนาเน้นหนักเรื่องศีลห้า ซึ่งในนั้นก็คือข้อสาม กาเมสุมิจฉา หรือการประพฤติผิดในกาม หมายถึงการมีเพศสัมพันธ์กับบุคคลที่มีเจ้าของแล้ว ซึ่งชัดเจนว่าการเป็นเมียน้อย คือการละเมิดศีลข้อนี้โดยตรง ไม่ว่าจะด้วยความรู้เท่าทัน หรือความหลงผิดในความรัก ความอยากได้ หรือคำพูดหวานหูจากผู้ชาย การเป็นเมียน้อยย่อมต้องอาศัยการโกหก ปกปิด และการสร้างความเจ็บปวดให้ใครอีกคนหนึ่งเสมอ แม้บางคนจะบอกว่าตนเองเป็นผู้ที่ถูกเลือก หรือไม่ได้ตั้งใจ แต่ความจริงที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ก็คือ ไม่มีใครสามารถเบียดเบียนความสุขของผู้อื่นได้ โดยไม่สะสมผลกรรมแก่ตนเอง เมียน้อยจึงไม่ได้เพียงอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิดธรรมชาติ หากยังเป็นผู้สะสมบาปไว้ด้วยการเบียดเบียนครอบครัวผู้อื่น และยิ่งหากรู้ทั้งรู้ แต่ก็ยังคงเลือกกระทำ ยิ่งเป็นการฝังลึกซึ้งกรรม อันจะส่งผลในภพชาติต่อไป การละเมิดในกาม ไม่ได้เพียงแต่ส่งผลต่อปัจจุบัน แต่ยังเป็นเหตุแห่งทุกข์อันแสนลึก ทั้งในใจของตนเองและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเมื่อเมียน้อย เริ่มรู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนที่ไม่ได้รับความรักจริง ก็จะนำมาซึ่งความทุกข์ ความเหงา ความไม่มั่นคง ความรู้สึกผิดในใจ แม้จะได้ชื่อว่าชนะใจชาย แต่ก็พ่ายแพ้ต่อศีลธรรมและความสงบของตนเอง เมื่อพิจารณาต่อในแง่ของกรรมและผลของกรรม เมียน้อยย่อมประสบกับวิบากกรรมทั้งในปัจจุบันและในอนาคต กรรมในปัจจุบันคือความทุกข์ใจที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะที่แอบซ่อน ต้องเฝ้ารอเพียงเศษเวลาจากชายที่ตนรัก ต้องคอยหลบสายตาผู้อื่น และยอมรับความสัมพันธ์ที่ไม่สมบูรณ์ การที่เมียน้อยไม่อาจจะประกาศตัวได้เต็มที่ในสังคม คือหนึ่งในผลของกรรมที่เธอได้ก่อไว้เอง เธอไม่อาจจะมีความสุขได้อย่างเต็มที่ เพราะความสุขนั้นตั้งอยู่บนรากฐานของความทุกข์ของผู้อื่น ซึ่งขัดกับหลักแห่งธรรมชาติ และจิตสำนึกอย่างร้ายแรง เมื่อความรักเริ่มต้นจากการทำลายของใครอีกคน ย่อมไม่มีวันจบลงด้วยความสงบสุขได้เลย การเป็นเมียน้อย จึงเป็นเหมือนคนที่ยืนอยู่บนหอคอย ที่สร้างจากน้ำตาและความเสียใจของภรรยาหลวง และลูกหลานในครอบครัวนั้นๆ อีกทั้งก็ยังเป็นการเพาะเมล็ดแห่งความแตกแยกในวงจรสังคม เพราะครอบครัวคือรากฐานของความมั่นคง เมื่อใครคนหนึ่งในครอบครัวถูกสั่นคลอนจากบุคคลภายนอก ย่อมเกิดความระส่ำระสาย ซึ่งผลเสียเหล่านี้ย่อมย้อนกลับมาสู่ผู้ที่เป็นต้นเหตุ การกระทำที่ผิดศีลธรรมเช่นนี้ ย่อมไม่อาจจะเกิดผลดี แม้ในเบื้องต้นจะดูเหมือนว่าได้รับความรักได้รับสิ่งที่ต้องการแต่ในที่สุดก็ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงผลกรรมที่จะตามมาทั้งกาย วาจา และใจ ความรักที่ตั้งอยู่บนความไม่ถูกต้องคือภาพลวงตาที่หลอกให้คนอื่นเข้าไปในวังวนของความหลงความโลภและความยึดติดผลของการเบียดเบียนผู้อื่นในเรื่องความรักจึงมักย้อนกลับมาด้วยรูปแบบที่เจ็บปวดกว่าเดิม เช่น ถูกรักและถูกทอดทิ้งอย่างไม่ใยดีหรือกลายเป็นฝ่ายที่ถูกซ้ำรอยโดยเมียน้อยอีกคนที่เข้ามาแทนที่ ความเจ็บปวดที่เคยสร้างให้ผู้อื่นจะกลับมาเยือนในรูปแบบที่รุนแรงกว่าหลายเท่าเพราะกฎแห่งกรรมไม่ลำเอียงและไม่ล่าช้ามันเพียงรอเวลาที่เหมาะสม บาปของเมียน้อยไม่เพียงเกิดจากการกระทำแต่ยังเกิดจากเจตนาที่เป็นอกุศลที่แฝงไว้ด้วยความอยากครอบครองความริษยาและการดูถูกศีลธรรมของผู้ที่มีคู่ครองแล้วเจตนาเช่นนี้เป็นต้นตอของอกุศลกรรมที่จะส่งผลไม่เฉพาะในชาติปัจจุบันแต่ยังอาจตกทอดสืบเนื่องไปยังภพชาติข้างหน้าหากไม่รู้จักสำนึกผิดและหยุดสร้างกรรม เมียน้อยจำนวนมากเข้าใจผิดว่าตนเองคือผู้ที่มีบุญได้คู่ครองที่เก่ง มีเสน่ห์หรือร่ำรวยแต่แท้จริงแล้วกลับเป็นผู้ที่กำลังสะสมหนี้กรรมอย่างไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่ากัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แม้ปัจจุบันจะดูเหมือนได้รับสิ่งที่ต้องการแต่ในระยะยาวไม่มีใครหลีกเลี่ยงผลของกรรมได้หากชีวิตเริ่มต้นจากการเบียดเบียนผู้อื่น ความสุขที่ได้มาจะไม่จีรังความรักที่ตั้งอยู่บนรากฐานของบาปย่อมแตกสลายลงในที่สุดเปรียบเสมือนบ้านที่สร้างบนทรายไม่มั่นคงและพังทลายได้ง่าย บางคนแม้จะได้อยู่ร่วมกับชายที่ตนรักในที่สุดแต่กลับต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวงความไม่ไว้ใจและความกลัวว่าจะถูกกระทำซ้ำอย่างที่ตนเคยกระทำกับภรรยาเก่าไว้ ความรู้สึกเหล่านี้คือการเผาผลาญใจทีละน้อยโดยที่ไม่มีใครช่วยได้นี่คือผลของกรรมที่ลึกยิ่งกว่าการสูญเสียภายนอกนั่นคือการสูญเสียสันติสุขภายในอย่างถาวรยิ่งไปกว่านั้นการเป็นเมียน้อยยังอาจจะต้องหลงวนอยู่ในวัฏฏะสงสารแห่งความรักผิดๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะจิตที่ยึดในสิ่งผิดไม่รู้จักละไม่รู้จักปล่อยย่อมกลายเป็นอุปาทานที่ดึงดวงจิตไปสู่ภพภูมิที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งความริษยาความหลงและความเวียนว่ายที่ไม่มีวันจบสิ้น หากผู้หญิงคนใดที่กำลังตกอยู่ในสถานะเมียน้อยสิ่งแรกที่ควรทำคือสำนึกผิดอย่างแท้จริงและรีบถอนตัวออกมาจากความสัมพันธ์อันเป็นบาปนั้น การยอมรับความจริงและกลับเข้าสู่ทางแห่งศีลธรรมคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่แท้จริงเพราะการยึดติดกับสิ่งผิดไม่มีวันทำให้ชีวิตสงบสุขได้เลย ในแง่ของจิตวิญญาณ การเป็นเมียน้อย เปรียบได้กับการผูกจิตของตนเอง ไว้กับกรรมหนักที่คอยฉุดรั้งไม่ให้ไปสู่ความหลุดพ้น ความรู้สึกผิดบาปที่แม้จะถูกกลบเกลื่อนด้วยความหลง หรือคำปลอบใจต่างๆ ก็ยังคงฝังลึกอยู่ในระดับจิตใต้สำนึก ซึ่งเมื่อถึงเวลาที่ชีวิตเผชิญกับความทุกข์ ความโดดเดี่ยว หรือการพลัดพราก จิตเหล่านั้นจะผุดขึ้นมา พร้อมกับเสียงแห่งความเสียใจ ความสำนึกผิด และความรู้สึกไร้ค่า ที่ไม่อาจจะหาทางไถ่ถอนได้โดยง่าย เมียน้อยหลายคนจึงจมอยู่กับความเศร้าอย่างไร้สาเหตุ มีความรู้สึกว่าตนไม่มีคุณค่า แม้จะดูเหมือนมีทุกอย่างครบถ้วนภายนอก แต่กลับขาดสันติภายในอย่างรุนแรง นั่นเป็นเพราะจิตของเธอ รู้ดีว่าตนได้ทำลายความสุขของผู้อื่นโดยตั้งใจ การประพฤติผิดในกาม เป็นอาบัติปาราชิกของพระภิกษุ และเป็นหนึ่งในบาปหนักของฆราวาสที่ผิดศีลห้าอย่างร้ายแรง ย่อมไม่ใช่เรื่องเล็กที่ควรละเลย หรือปล่อยให้ผ่านไปโดยไม่สะท้อนจิตใจ บางคนอ้างว่า รักนั้นคือความรู้สึกที่ควบคุมไม่ได้ แต่ในทางธรรม พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกความรู้สึก แม้แต่ความรัก ล้วนเกิดจากเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเองโดยไม่อาศัยเจตนาเบื้องต้น หากเราหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้ว นั่นแสดงว่าใจเรายังเต็มไปด้วยกิเลส ยังขาดเมตตาต่อผู้อื่น แต่เป็นโอกาสในการพิจารณาจิตใจตนอย่างลึกซึ้ง และตัดสินใจว่าจะปล่อยให้ตนเอง ตกอยู่ในวังวนแห่งกิเลส หรือจะเลือกหนทางที่สูงส่งกว่า ด้วยการละวางความยึดติด และเดินออกจากทางแห่งบาปอย่างสง่างาม เมื่อเราหันหลังให้กับกรรมที่ผิด เรากำลังสร้างกรรมดี เพื่อบำบัดผลของกรรมเก่าด้วยสติ และการกลับใจอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นการเยียวยาให้พ้นจากไฟเผาใจที่ไม่มีใครมองเห็น เมียน้อยหลายคนเมื่อได้รับฟังธรรมะ หรือได้เห็นผลกรรมที่เริ่มปรากฏขึ้นในชีวิต เช่น การถูกทอดทิ้งโดยไม่คาดคิด การกลายเป็นผู้ที่ไร้ตัวตนในชีวิตของชายที่ตนรัก หรือแม้แต่ถูกประณามจากสังคม ก็อาจจะเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตว่า ทำไมฉันจึงต้องเจ็บปวดเช่นนี้ คำตอบในทางธรรมะคือ ทุกข์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยไร้เหตุ แต่เกิดจากกรรมที่ตนเองได้ก่อไว้ ความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนบาป ย่อมนำมาซึ่งความไม่ยั่งยืน และความทรมานจากภายใน หากพิจารณาให้ลึกลงไป เราจะพบว่าเมียน้อย ไม่ได้เพียงทำลายภรรยาและครอบครัวของชายที่ตนแทรกเข้าไปเท่านั้น แต่ยังทำร้ายตัวเองอยู่ทุกวัน ด้วยความรู้สึกหวาดกลัว ความไม่มั่นคง ความรู้สึกผิด และความว่างเปล่า จิตใจของผู้ที่ละเมิดศีล ย่อมไม่อาจจะพบความสงบได้อย่างแท้จริง แม้ภายนอกจะดูเข้มแข็งหรือสุขุม แต่ภายในกลับว้าวุ่น เหมือนบ้านที่หลังคารั่ว แม้จะปูกระเบื้องอย่างสวยงาม เพราะการใช้ชีวิตในเงามืดนั้น ย่อมมีเงาแห่งเวรกรรมคอยตามหลอกหลอนอยู่เสมอ ในพระไตรปิฎกมีหลายเรื่องที่กล่าวถึงผลกรรมของการแย่งชิงคู่ครอง เช่น ก่อให้เกิดการเวียนว่ายในภพชาติต่างๆที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดถูกทรยศซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือแม้แต่ตกสู่นรกภูมิอันยาวนานก่อนจะได้กลับมาเกิดอีกครั้งในรูปแบบที่ต้องชดใช้หนี้กรรมอันสาหัสไม่ว่าจะอยู่ในรูปของการเป็นหญิงที่ถูกทอดทิ้งการเป็นภรรยาที่ถูกแย่งสามีหรือแม้แต่การเกิดในภพที่ถูกผู้อื่นเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลาวัฏจักรนี้ไม่มีที่สิ้นสุดหากผู้กระทำไม่รู้จักหยุดสร้างกรรมและหันมาสำนึกผิดเพื่อชำระจิตใจ ดังนั้นทางออกเดียวคือการกลับสู่ทางธรรมหมั่นรักษาศีลเจริญสติและภาวนาให้จิตมีพลังพอที่จะตัดใจจากสิ่งที่ผิดและเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างบริสุทธิ์เพราะตราบใดที่ยังยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชอบธรรมตราบนั้นชีวิตก็ยังไม่หลุดพ้นจากเงามืดแห่งเวรกรรมเลย การสำนึกผิดอย่างจริงใจต่อจุดเริ่มต้นของการปลดเปลื้องบาปในใจเมียน้อยที่สามารถตระหนักได้ว่าตนได้สร้างกรรมทางใจต่อผู้อื่นได้เบียดเบียนครอบครัวของใครคนหนึ่งและตัดสินใจเลิกจากความสัมพันธ์นั้นด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตนเองและสร้างบุญเพื่อบรรเทาผลของกรรมเก่า พุทธศาสนาไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่รู้จักกลับใจในทางตรงกันข้ามผู้ที่เห็นโทษของการกระทำของตนเองและหันกลับมาดำเนินชีวิตด้วยศีลและธรรมย่อมได้รับโอกาสใหม่เสมอเพราะหัวใจของธรรมะคือการแก้ไข ไม่ใช่การลงโทษ ผู้หญิงที่เคยเป็นเมียน้อยสามารถกลับมาใช้ชีวิตในหนทางที่ดีได้โดยการตั้งมั่นในศีลห้าตั้งใจละเว้นการประพฤติผิดในกามและชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไป ด้วยการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากใช้ชีวิตด้วยเมตตา กรุณาและสำนึกผิดอย่างแท้จริง เมื่อจิตใจเปลี่ยนชีวิตย่อมเปลี่ยนไปด้วย หลายคนอาจจะสงสัยว่าการกลับตัวมีผลจริงหรือไม่คำตอบคือมีหากการกลับตัวนั้นมาจากจิตที่บริสุทธิ์จริงเพราะในธรรมะไม่ใช่ที่มาเป็นตัวกำหนดปลายทางหากแต่เป็นเจตนาและการกระทำในปัจจุบัน พระพุทธองค์ทรงเคยแสดงธรรมแก่บุคคลที่เคยทำบาปใหญ่แต่เมื่อผู้นั้นกลับใจอย่างแท้จริงกลับสามารถเข้าถึงธรรมขั้นสูงได้เร็วกว่าผู้ที่ไม่เคยทำผิดแต่ไม่เคยมีจิตใจที่จะเปลี่ยนแปลงเลย นั่นแสดงให้เห็นว่าความผิดพลาดในอดีตไม่ใช่จุดจบของชีวิตหากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง เมื่อเมียน้อยสามารถเข้าใจผลกรรมของตนยอมรับโดยไม่โทษใครและตั้งใจชดใช้ด้วยการสร้างความดีชีวิตของเธอก็จะสามารถก้าวข้ามความมืดได้เช่นกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่าเพียงแค่สำนึกในใจแต่ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและฝึกจิตให้เห็นความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งหลาย เพราะความรักที่ผิดไม่ว่าจะหวานล้ำเพียงใดก็ไม่อาจจะยืนยาวได้ในโลกแห่งความจริง เมื่อเมียน้อยเริ่มต้นกลับใจ เส้นทางข้างหน้าแม้จะไม่ง่าย แต่ก็เป็นหนทางที่มีความหมาย ยิ่งกว่าการดำรงอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิดธรรม การกลับตัวไม่ได้หมายถึงเพียงการตัดขาดจากชายที่มีเจ้าของเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการหันกลับมามองตนเองด้วยใจที่ตรง ซื่อสัตย์ และกล้าพอที่จะเผชิญกับความผิดพลาดที่เคยก่อ การยอมรับว่าตนทำผิด และกล้ากลับมารักษาศีล ก่อกรรมดี พัฒนาจิตตนเอง ย่อมเป็นรากฐานสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง คนจำนวนไม่น้อยที่เคยเป็นเมียน้อย แต่เมื่อได้ฟังธรรมะ ได้เข้าใจผลกรรม และได้ปฏิบัติตามหลักธรรม ก็สามารถใช้ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสงบ และเปี่ยมไปด้วยคุณค่าได้ ความอัปยศที่เคยเป็นตราบาปในใจ กลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ที่ทำให้เธอกลายเป็นคนใหม่ที่เข้มแข็งและมีศีลธรรม ในทางพุทธศาสนา ความผิดไม่ใช่เครื่องตัดสินคุณค่าของตน แต่เป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้และยกระดับจิตวิญญาณขึ้นไปอีกขั้น หากเรารู้จักพิจารณาอย่างลึกซึ้งด้วยสติ เมียน้อยบางคนอาจจะพบว่าตนเองไม่ได้ต้องการความรักจากผู้ชายที่มีเจ้าของ แต่ต้องการความอบอุ่น ความยอมรับ หรือความรู้สึกว่าตนเองมีค่า ซึ่งแท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถได้มาจากผู้อื่นเลย หากไม่ได้เริ่มจากการรักและยอมรับตัวเองก่อน การแสวงหาความรักจากแหล่งที่ผิด ย่อมนำพาไปสู่ความทุกข์ซ้ำซาก และหากย้อนกลับมาที่จิตใจของตนเอง กล้าที่จะเยียวยาด้วยศีล สมาธิ และปัญญา จะพบว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือความเมตตาที่เรามีต่อตนเอง ในวันที่กล้ายอมรับความจริงและพร้อมจะเปลี่ยนแปลง เมียน้อยที่กลับตัวได้ จึงไม่ใช่เพียงผู้รอดพ้นจากบาป แต่คือผู้ที่สามารถปลดปล่อยตนจากวังวนของกิเลส เป็นผู้ที่เริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางของปัญญา ซึ่งสูงส่งยิ่งกว่าความรักที่ได้มาโดยการเบียดเบียน บทสรุปของบาปเมียน้อยในทางธรรมะ จึงไม่ใช่เพียงคำเตือนจากศีลธรรม หากแต่เป็นกระจกสะท้อนถึงความจริงแท้ของชีวิต ว่าไม่มีความรักใดที่สร้างอยู่บนรากฐานแห่งบาป จะสามารถเติบโตงอกงามอย่างสงบได้ บางคนอาจจะยังยืนยันว่า ความรักคือสิ่งที่สวยงาม แต่หากเรารักใครอย่างบริสุทธิ์ใจ ก็ควรมีสิทธิ์ในความรักนั้น แต่ธรรมชาติของรักที่แท้จริง มิใช่การแย่งชิงหรือครอบครอง และการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริง เมียน้อยที่ยังคงยึดติดกับความสัมพันธ์อันผิดบาป ไว้ด้วยข้ออ้างว่ารักจริง ย่อมไม่อาจจะเข้าใจแก่นแท้ของความรักเลย เพราะรักที่ทำให้ผู้อื่นทุกข์ ไม่เคยเป็นความรักที่บริสุทธิ์ รักที่นำความไม่สงบมาให้ ย่อมเป็นเพียงเงาของความหลงและความยึดติดเท่านั้น พุทธศาสนาสอนให้เราปล่อยวาง ไม่ใช่เพียงวางจากวัตถุสิ่งของ แต่คือการวางจากคนที่ไม่ควรยึดไว้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง และจากความหลงที่เราหลอกตัวเองอยู่ทุกวัน การเป็นเมียน้อย ไม่ใช่เพียงความผิดทางโลกที่สังคมติเตียน แต่คือการเดินออกจากทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ซึ่งจะพาให้ชีวิตห่างไกลจากแสงธรรมมากขึ้นทุกที หากใครก็ตามได้ฟังบทความนี้ และพบว่าตนเองกำลังอยู่ในสถานะที่กล่าวถึง ขอให้ถือว่านี่คือโอกาสที่ธรรมะได้มาเยือนชีวิต ขอให้จงใช้โอกาสนี้ ทบทวนใจและตัดสินใจด้วยปัญญา เพราะชีวิตนั้นสั้น เกินกว่าจะใช้เวลากับความสัมพันธ์ที่ผิด เมื่อใจเรากลับมาสู่ศีลธรรม เมื่อนั้นความสงบจะบังเกิด ความสุขจะเริ่มงอกเงย และแม้จะต้องอยู่คนเดียว ก็จะไม่เดียวดาย เพราะธรรมะจะเป็นเพื่อนแท้ เป็นแสงสว่างส่องทางให้พ้นจากวังวนแห่งความหลง ขอจงอย่ากลัวที่จะเดินออกมาจากทางที่ผิด เพราะทุกก้าวที่เรากลับสู่ธรรมะ คือการที่เราเดินเข้าใกล้ความหลุดพ้นไปอีกหนึ่งก้าว และในวันหนึ่งข้างหน้า เมื่อมองย้อนกลับมา เราจะขอบคุณตนเองที่กล้าเปลี่ยนแปลง ณ วันที่ยังมีเวลาให้เปลี่ยน เพราะธรรมะไม่เคยทอดทิ้งใคร มีแต่ใจของเราที่ต้องกล้ากลับไปหามัน